เสก โลโซเคลื่อนไหวหลังรู้ข่าวเสือ เสฏกานต์เลิกกับแฟนสาวแล้ว หลังจากที่เปิดตัวว่าคบกันทั้งเสือ เสฏกานต์และดรีมกัญญาณัฐก็มักออกมาโพสต์หวานลงโซเชียลให้ชาวเน็ตเห็นอยู่ตลอด แต่พักหลังดูไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆเหมือนเดิม จึงทำให้ชาวเน็ตหลายคนสงสัยสถานะของทั้งคู่ ชาวเน็ตหลายคนจึงได้สอบถามผ่านทาง IG Story ของสาวดรีมระบุว่าเลิกกับเสือแล้วเหรอคะ ขออนุญาตถามตรงๆเลยนะคะ ตอนนี้โสดไหมคะ อัปเดตสถานะตอนนี้หน่อยค่ะ เห็นเงียบๆไป ต่างคนต่างลบรูปออกไปเกือบหมดแล้ว ยังคบกับเสืออยู่ไหมครับ ซึ่งสาวดรีมก็ได้ตอบสั้นๆว่าจะให้ตอบยังไงดีเอ่ย โสดนะคะ ทั้งนี้สาวดรีมยังได้ตอบคำถามชาวเน็ตรายหนึ่งที่ถามว่าหัวใจเป็นไงบ้างคะ ซึ่งทางดรีมก็ตอบว่าไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ รักษาหัวใจตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มากๆก่อนจะรักใคร ทุกคนสมควรได้รับความรักที่ดี และสบายใจค่ะ สักวันจะมีคนเข้ามารักเรา เราทุกคนสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เฮลตี้และดีต่อใจค่ะ ต่อมาสาวดรีมยังได้เผยอีกว่า กว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกัน ตอนนั้นโลกมืดมาก ไม่รู้จะรับมือกับปัญหายังไง ทุกข์มากจนเป็นซึมเศร้า แพนิค กว่าจะเข้มแข็งได้ทุกวันนี้ ต้องใช้เวลารักษาใจเป็นปีๆ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาถามว่าเลิกกันเพราะเรื่องเงินจริงไหม สาวดรีมก็ตอบกลับว่าตั้งแต่จีบกันจนตกลงเป็นแฟนกัน ไม่เคยมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เงินใครเงินมัน คนละกระเป๋ากันค่ะ ทางด้านเสก โลโซ หลังจากที่รู้ข่าวเสือเลิกกับดรีมก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าไม่มีใครรักลูกเท่าพ่อกับแม่ กลับบ้านนะลูก พ่อกับแม่รออยู่ทุกลมหายใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ